สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องไอสาพาทัวร์อีกครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูพี่น้อง ตำมาม่าใส่นี่แมงกะพรุนแล้วก็ใส่กรอก ใส่กรอกไก่แล้วก็เส้นมะละกอน้ำพี่น้องใส่เส้นมะละกอนิดหน่อยแล้วก็ มีเม็ดมะกะทินน้ำพี่น้อง บ่หลายครับมาพี่น้อง มากินกันเลย ตำมาม่าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มื้อนี้ใส่ ช้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้กินเส้นมาม่าพี่น้อง อืม ครับครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องขยับเข้าใกล้ๆก่อน อยู่ไกลโต๊ะโพด นี่พี่น้องเอ้ย ตำมาม่าก็แซ่บแบบนึงพี่น้อง นี่พี่น้องแมงกะพรุนนี่พี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องนี่ อืมครับ เมนูง่ายๆพี่น้อง ไผก็เฮ็ดกินได้พี่น้อง ปัญหาว่ามันไผแน่สิตำแซ่บแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่ใส่มือมันบ่คักปานใดพี่น้องต้องใส่มือนำ อืม แซ่บครับพี่น้อง ผู้ใดไม่เห็นผ่านมาเห็นคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอิ้นมาทุกคนเลย ตำมาม่า พวกนี้พี่น้องผักงามงามพี่น้อง ผัก จักผู้ใด เอิ้นผักยังบ่ฮู้เด้อแต่ข้อยถามร้านค้าเขาพี่น้อง บอกว่าผักคอสคอสนี่แหละพี่น้อง ไปซื้อในตลาด แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิได้จักสิถ่ายจั่งใดคลิปก็ได้ คิดมันอยู่ จักสิคิดว่าสิเฮ็ดหยังกินแบบว่าให้ คนเบิ่ง ก็คิดได้พอส่ำนี้พี่น้อง ผู้ใดอยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาให้เด้อพี่น้องเด้อ สิได้เฮ็ดให้กินให้เฮ็ดกินให้เบิ่งนี่นะพี่น้อง อืม อืมตัวพี่น้องอืมเบิ่ง เส้นมาม่า แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเฮ็ดคำคักก่อนเบิ่งจวดจวด อืม พี่น้อง มา มาพี่น้องบัดนี้ก็สิได้จบคลิปอีกแล้วพี่น้อง เมื่อใดพลาดมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอสาพาทัวร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนไปเลยเด้อครับสวัสดีครับ